บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ที่ไหนเนี่ยเครื่องบิน เยอะมากเลยอ่ะ มีน้ำตกข้างหลังด้วยนะ
ได้ผมนู่น
โอ้ยชอบเลย
ใช่ไหมไหน
อะไรนะ
น้ำตกใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ใช่แถมยังมีเรือทหารอยู่ด้วยนะ
ไหน
แอบซุกอยู่ตรงนู้นน่ะ
อ๋อโอเค
แล้วเครื่องบินลำใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วมีเครื่องบินลำใหญ่สุดอีกด้วยนะภู
เฮ้ยโหมีคนขึ้นบน
นี่ไง
ไหนไหนไหน
ปีกเครื่องบินได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
ไหนขอดู ขอดูพี่ๆหน่อยนะ พี่พี
พี่พีดูด้วยพี่พีด้วยคนขึ้นบนเครื่องบิน
่ พี่พี่ๆครับ
บ๊ายบายพี่
โอเค เดี๋ยวเราจะหันไปดูเครื่องบินกันแล้วนะ ไหนพี่ๆดูเครื่องบินนะภูอย่าจับ
พี่นู่นเครื่องบินบินโอ
อ่
้
มีคนยืนบนเครื่องบนปีกเครื่องบินด้วย
า เท่มากเลยรู้ไหมครับว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อะไรนครอะไรนะ
จังหวัด วันตอนนี้เราอยู่จังหวัดนครอะไรครับ
นครศรีธรรมราช
นครปฐม
อ่ะ
ตอนนี้อยู่ที่นครปฐมนะครับภูอยากไปถ่ายรูปที่ปีกเครื่องบินไหม
อยากครับ
อ่ะรอแป๊บนึงนะ โอเค อ่ะ มาบ๊ายบายกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งขนมไปสั่งเครื่องดื่มกันนะ
ไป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 ครับไป
ไปกัน
ไป เข้าไปเลย
เชิญเข้ามาเลยครับ นี่เครื่องบินส่วนตัวเลยนะ
โอ
อื้ ม นี่นะ
นะ
จากค่อนข้างหายากนิด
มาบอร่อยไหมครับ
อืมรสชาติดีมากเลยครับ
อือหือ
ขอให้พี่พีชิมหน่อยนะ
ตอนนี้ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนนะครับ
ร้านอะไรนะ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่บนเครื่องบินเลยอ่ะเครื่องบินกำลังออกแล้วเนี่ย
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บนเครื่องบินครับ เครื่องบินกำลังบินมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีที่มองกระจกเลยนะ
อ่า
ดูได้มองได้มันเห็นวิวไหมเห็นทะเลไหม
มีเครื่องบินเจ็ตด้วย มีเครื่องบินเจ็ตบินตามมาด้วย
กำลังบินไปเที่ยวครับยังมาขึ้นเครื่องยังไม่ทัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทัวร์โอเวอร์แลปนะครับ
คนอยู่บนปีกด้วย
ที่กำแพงแสน แล้วก็เขาจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่โรงแรมไมด้าซึ่งจะเป็นที่พักของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาสองร้านเลยนะ เอ้ย ใช่ไหมใช่ไหม
พักเติมพลังก่อน
วันนี้ถ้านับแล้วอาจจะได้เครื่องบินหกลำเลยนะ
อันนี้ใครเป็นคนเลือกขนมเนี่ย
ใครเป็นคนเลือกทูเลือกสิ
ใช่
สำหรับทริปนครปฐมนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นทริปปุ๊บปั๊บทัวร์มากๆเลย เพราะว่าเราตัดสินใจปุ๊บเราก็จองตั๋วจองที่พักกันเลย ส่วนตั๋วเนี่ยก็คือเรามานั่งไล่ดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง มีจุดใหญ่ๆ มีร้านอะไรที่เราอยากไปนะคะ ส่วนร้านเครื่องบินร้านนี้ก็เป็นร้านที่ตั้งใจจะพาภูกับพีพีมานั่นเอง เพราะว่าเป็นเครื่องบินจริง แล้วก็เขาเปลี่ยนข้างในเป็นคาเฟ่เล็กๆ มีเปิดแอร์นะ เพราะฉะนั้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ไปนั่งชิลกันได้ มีขนม มีเครื่องดื่มพร้อมเลย แล้วก็ตอนที่ไปพีพีตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งขวบสามเดือน ส่วนภูก็แปดขวบกว่าก็เกือบจะเข้าเก้าขวบ ภูก็จะตื่นเต้นมากหน่อยแล้วก็สนุกหน่อย ส่วนพีพีก็น่ารักมากๆเลย